วิธีเคลียร์ซับหมึก brother t สามร้อย นะครับ หรือว่า ที ห้าร้อย นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเมนูแล้วก็โมโนแล้วก็เมนูนะครับ หน้าจอเครื่องก็จะขึ้นคำว่า maintenance นะครับ แล้วก็ให้เรากดปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ เลื่อนไปหาเลขแปดนะครับ นี่นะครับ พอหน้าจอขึ้นเป็นเลขแปดแล้วนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนไปหาเลขศูนย์นะครับ นี่นะครับ เลขศูนย์แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่ม Color นะครับ เลื่อนมาหา เดี๋ยวเลื่อนมาตามผมเลยก็ได้นะครับ คำนี้นะครับ เห็นไหมครับ เคาน์เตอร์มันจะเต็มแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเคลียร์ไปที่ สองเจ็ดแปดสาม นะครับ ใช้ปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปที่เลขสองนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปที่เลขแปดนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เลื่อนไปที่เลขสามนะครับ แล้วก็กดโอเค อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเมื่อกี้ แล้วให้เราเข้าเหมือนเดิมนะครับ เมนู โมโน แล้วก็เมนูนะครับ แล้วกดไปที่แปดสิบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โอเค ศูนย์แล้วก็โอเคนะครับ แล้วใช้ปุ่ม Color เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนไป เลื่อนตามผมมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับที่เราเคลียร์ไปเมื่อกี้นะครับเคาน์เตอร์เป็นศูนย์แล้วนะครับ โอเคนะครับ เลื่อนต่อไปนะครับ นี่นะครับ เลื่อนมาหาคำนี้นะครับ P U R G E นะครับ อันนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็ให้เราเคลียร์ไปที่ สองเจ็ดแปดสาม เหมือนเดิมนะครับ ใช้ปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ เลื่อนไปหาเลขสองนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เลื่อนไปที่เลขเจ็ดนะครับ กดโอเค แล้วก็เลื่อนไปที่เลขแปดนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เลื่อนไปที่เลขสามนะครับ แล้วก็กดโอเค โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเคลียร์ซับหมึกนะครับ ถ้าเราจะดูว่าเราเคลียร์ไปเมื่อกี้นะครับเคาน์เตอร์มันเป็นศูนย์ไหมนะครับ เราก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็กดเมนูโมโนแล้วก็เมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แปดสิบเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่ม Color นะครับ เลื่อนไปเลยครับ หา P U R G E นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นศูนย์แล้วนะครับเคาน์เตอร์นะครับ โอเคครับผมแล้วก็กด stop ออก แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องลูกค้ามันฟ้องแล้วครับ มันฟ้องเอ่อซับหมึกเต็มแล้วนะครับ เครื่องหมายตกใจนะครับ เวลาเราเข้าโหมดตัวนี้นะครับ มันอาจจะไม่ขึ้น maintenance นะครับ มันอาจจะขึ้นเอ่อ error นะครับ เป็นตัวเลขหรือว่าเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ฟ้องที่หน้าจอไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเมนูโมนูเมนูแล้วนะครับ ก็ให้เรากดขั้นตอน แปดสิบ เลยนะครับ ตามที่ผมได้ทำการพากดเมื่อกี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจหน้าจอของลูกค้านะครับ ถ้ามันขึ้น Error นะครับ ไม่ต้องไปสนใจจุดนี้ มันอาจจะไม่เป็น Maintenance เหมือนผมก็ได้นะครับ ของลูกค้านะครับ โอเคครับ ผมก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ